ใครใช้ให้มึงมานั่งกินข้าวในเวลางาน นี่มึงไม่รู้หรอ ว่าวันนี้ท่านประธานจะมาเยี่ยมชมบริษัทอะ มองหน้ากูทำไม อยากโดนไล่ออกเหรอ
นี่มันยังไม่ถึงเวลาเข้างานผมเลยนะครับ
ก็ตอนนี้มึงแต่งตัวมาทำงานแล้วนี่ ไม่ว่าจะกี่โมงอะ ยังไงก็เป็นเวลางานของมึง เพราะว่ามึง เป็นยาม
ตั้งแต่เมื่อเช้า ผมก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ
จะกินหรือไม่ได้กินเนี่ย มันก็เรื่องของมึง แต่ตอนนี้อ่ะ มึงมาถึงที่ทำงานแล้ว มึงก็ต้องพร้อมเริ่มงาน นี่ มึงคงเป็นยามใหม่สินะ ถึงไม่รู้ว่ากูเป็นใครอ่ะ กูจะบอกอะไรให้ กูเป็นผู้จัดการใหญ่ของที่นี่ กูมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้ กูจะไล่มึงออกตอนนี้ก็ยังได้เลย
อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ ผมเพิ่งมาทำงานได้แค่5 วัน ผมมีพ่อแม่ต้องเลี้ยงดูอีกนะครับ
นั่นมันก็เรื่องของมึง ทำไมกูต้องให้ค่ายามกระจอกกระจอกอย่างมึงด้วย แล้วไอ้ข้าวเน่าๆของมึงเนี่ย มึงเก็บไปทิ้งด้วยนะ กูไม่อยากให้นั่นมันทำเห็นอะไรสกปรกสกปรกแบบนี้ เฮ้ย นี่มึงจะไปไหน
คือ
อ๋อ นี่มึงท้าทายกูเหรอ กูบอกมึงแล้วไง ว่าอย่าเอาข้าวมากินที่ทำงานอ่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือ
มึงไม่ต้องมาเถียงเลย หลักฐานคามือมึงขนาดนี้แล้วอ่ะ ถ้ามึงกล้าท้าทายอำนาจกู ได้ เดี๋ยวกูจัดให้ มึงจะไปไหนก็ไป กูไล่มึงออก
อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
ไป
ผู้จัดการทำมากเกินไปแล้วนะคะ
มันไม่มากไปหรอก ผมจะสั่งสอนไอ้ยามกระจอกนี่ แล้วคุณมาเกี่ยวอะไรด้วย หรือคุณอยากโดนอีกคน
หยุดนะคุณเล
ท่านประธาน
คุณลุกก่อนนะคะ ฉันขอโทษคุณด้วยนะคะที่ทำให้คุณเดือดร้อน
ขอบคุณมากนะครับ
พี่ยามคะ
ครับ
คือหนูสั่งข้าวไว้อะค่ะแล้วต้องรีบไปประชุม หนูขอฝากพี่ยามรับข้าวให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
นี่คือเงินค่าอาหารนะคะ
ครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ
ท่านประธานมาตอนไหนครับ
ก็มาทันเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ที่คุณทำ ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้
ท่านประธานครับ ผมเป็นผู้จัดการใหญ่สุดของที่นี่ ผมก็ต้องทำตามกฎสิครับ
เหรอ แต่สิ่งที่คุณทำ มันไม่ใช่การรักษากฎ แต่คุณใช้อำนาจ กดขี่เพื่อนร่วมงาน
ท่านประธานครับ ถ้ามีกฎแต่ไม่รักษากฎอ่ะจะมีกฎไว้ทำไมล่ะครับ
ใช่ บริษัทของเรามีกฎ แต่นโยบายของบริษัทเรา คือเน้นคุณธรรม ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน ฉันได้ยินเรื่องคุณมานานแล้ว แต่ไม่คิดเลย ว่าวันนี้ จะได้มาเห็นกับตาตัวเอง ฉันขอพักงานคุณ โดยไม่มีกำหนด มีผลตั้งแต่ตอนนี้ เป็นต้นไป
ท่านประธาน โอ้ย
ขอบคุณท่านประธานมากนะครับที่ช่วยผมไว้
ท่านประธานคะ พี่ยามคนเนี้ยเป็นคนดีมีน้ำใจ
เดี๋ยวผมช่วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
รถเป็นอะไรเนี่ย
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
คือรถเสียค่ะ สตาร์ทยังไงก็ไม่ติด
เดี๋ยวผมดูให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่ปลั๊กมันหลุดนะครับผมซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ฉันดีใจนะคะ ที่ได้คนดี มีน้ำใจอย่างคุณ มารักษาความปลอดภัยให้กับบริษัท
ครับ งั้น ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
ค่ะ